ค่ะเดี๋ยวสิพาพี่เดียาไปเที่ยวเมืองสกลนะคะ
ค่ะ
ทางสกลนี่ค่ะก็เป็นเมืองที่น่าเที่ยวเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ซึ่งทางการกับภูมิทัศน์อีหยังนี่ก็ดีดีค่ะแต่ว่าในเรื่องของการเดินทางนี่เราก็ต้องอาศัยความปลอดภัยคือกันค่ะในพื้นที่จังหวัดสกลนครนะคะก็ได้จัดโครงการถนนปลอดภัยค่ะ
ค่ะ
ตำรวจภูธรจังหวัดสกลนครนะคะและสถานีตำรวจภูธรเมืองสกลนครค่ะรวมกับภาคีเครือข่ายในพื้นที่จัดทำโครงการถนนปลอดภัยสวมหมวกนิรภัยเทิดไทยองค์ราชันองค์ราชินีนะคะสร้างจิตสำนึกและวินัยจราจรแก่ประชาชนส่งเสริมความปลอดภัยในการใส่รถใส่ถนนค่ะ ที่ถนนรัฐพัฒนาค่ะด้านหน้าสถานีขนส่งผู้โดยสารแห่งที่หนึ่งหรือว่าบขสเก่าค่ะซึ่งเป็นที่จัดกิจกรรมตามโครงการถนนปลอดภัยสวมหมวกนิรภัยเทิดไทยองค์ราชันองค์ราชินีนะคะที่ตำรวจภูธรจังหวัดสกลนครและสถานีตำรวจภูธรเมืองสกลนครค่ะรวมกับภาคีเครือข่ายในพื้นที่จัดขึ้นโดยมีพลตำรวจตรีสมจิตเหลามงคลนิมิตนะคะเป็นประธานเปิดโครงการค่ะ
นั่นก็เพื่อเป็นการสร้างจิตสำนึกและก็วินัยจราจรแก่ประชาชน ส่งเสริมความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน และก็เป็นแบบอย่างที่ดีในการเทิดพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคล วันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยเลือกถนนรัฐพัฒนา ตำบลธาตุเชิงชุม อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร มีระยะทาง หนึ่งจุดสาม กิโลเมตรค่ะ ซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของเทศบาลนครสกลนคร เป็นพื้นที่ในการนำร่อง โดยเริ่มดำเนินการพร้อมกันทั่วประเทศตั้งแต่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นมา เน้นการเพิ่มความเข้มงวดในการบังคับใส่กฎหมายจราจร การป้องกันอุบัติเหตุ และสร้างความปลอดภัยในการสัญจร มีการมอบหมวกนิรภัยให้กับผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ รณรงค์ขับขี่รถจักรยานยนต์สวมหมวกนิรภัย ปฏิบัติตามกฎจราจร เป็นไปตามถนนรัฐพัฒนาตลอดเส้นทางค่ะ และก็เป็นการแสดงสัญลักษณ์ของความปลอดภัยในการใส่รถใส่ถนน ไปฟังเสียงพลตำรวจตรีสมจิตเหล่ามงคลนิมิต ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสกลนครค่ะ
มันมีอุบัติเหตุบ่อยบ่อยครั้งครับ แล้วก็เส้นทางนี้ถนนหลักของ ของเราด้วยครับ เราก็มีนโยบายว่าให้รณรงค์แล้วก็ เน้นย้ำในการ แรกๆก็ให้ว่ากล่าวตักเตือนสักพักหนึ่งก่อนแล้วก็บังคับใช้กฎหมายเข้มข้นต่อไปครับมันสร้างความปลอดภัยให้แก่คนเดินทางไปมารวมทั้งเป็นประโยชน์ ต่อพี่น้องประชาชนรอบข้างนะครับก็ต่อไปโครงการหน้าครับก็อีกสามเดือนหกเดือนจะขยายเส้นทางต่อไปครับ
ค่ะบ่ว่าสิเดินทางไปไสเนาะพี่ย่าเนาะเราก็ต้องเอ่อระมัดระวังนะคะขับรถดีมีน้ำใจรักษาวินัยจราจรกันนะคะเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกันเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
ค่ะ